นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาเล่นใน Brookhaven นะคะ แต่ว่าน้องเขามีการอัปเดตแบบฮาโลวีนมาเนาะนี่นะคะ ก็คือกันยานั่นเองกันนะ อันนี้ก็คือเรานะคะ จะเช้าแล้วสวยจังท้องฟ้า คือแบบน้องเขามีการอัปเดตขึ้นมานะคะ ซึ่งดีมากๆนี่นะ นี่ก็จะเป็นของที่เหมาะกับฮาโลวีนมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้ มีความเป็นลายเขียนว่าฮาโลวีนถ้าเราลองเอาแบบนี้ สวยอยู่นี่ไม่ขึ้นเลยมันสวยได้ยังไงวะ
น้องขับรถก่อน นี่รถของน้อง นั่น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 
นั้นไม่ขึ้นนะคะ
เนี่ยดูรถของน้องดิ
ชอบแบบนี้
เนี่ย
รถอะไรทำไมรถสีใสอ่ะ อ๋อรถตุกๆน่ารัก เป็นไม่ใช่รถตุกๆนะทุกคนอย่าพูดตามเราเถอะ อันนี้เป็นไม้กวาด เฮ้ย เท่มาก
น้องเอากระเป๋าข้างหลังก่อน
ไม้กวาด นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรถที่กัญญาใช้นั่นเองนะคะ คือดี ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น รถแบบเป็นรถถังนะ รถถังแบบนี้มันต้องใช้พื้นที่จริงๆเนาะ กดออกมาไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคนก็ลองไปกดเข้าไปดูในแมปเขาแล้วก็ลองไปดูเอาเองแล้วกันนะ แล้วก็จะบอกได้แค่นี้แล้วกันนะคะ ก็จะไปเซอร์ไพรส์ตัวเองนะคะ ก็คือวันฮาโลวีนมันตรงกับวันที่เท่าไหร่อะทุกคน
ท้องฟ้า แต่ทุกอย่างสีม่วงหมดเลย
อืม ทรงผมนี้ไม่ค่อยถูกใจ ว้ายทรงผมอัปเดตเข้ามาใหม่น่ารักมาก ทรงนี้ได้ทรงนี้ได้น่ารักน่ารักทรงนี้ รอรอรอโหลด น่ารัก
ไม่เห็นแล้วอะ
ตะมุตะมิมากเลย
น่ารักไหม
ทุกคนดูดิเป็นผึ้งน้อย เราใช้ทรงนี้น่ารักออก เออ
มันจะใช้ทรงอย่างนี้นะ
ใครที่อยากเป็นสายฮาโลวีนรีบเข้าไปด่วนเลยนะคะ คืออุ้ยทรงนี้ก็น่ารักครับเอาทรงนี้แล้วกันเนาะ อุ้ยทรงนี้ก็สวย อืม ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามที่ up level ขึ้นด้วยนะคะ ก็คือคนที่เข้ามา ติดตามแล้วก็เห็นคลิปนี้ครั้งแรกนะก็บอกว่าเราชื่อมีนานะ แล้วก็มีน้องนะคะ ชื่อกัญญานะคะ หุยอันนี้ทรงผมนี้เหมาะมากเพราะว่ามันเป็นแบบดูดิ
น่ารักอ่ะ
มันมีมันมีความเป็นขาวอ่ะมันจะแบบเหมาะ แต่ว่าจะบอกเลยนะคะ ว่าทรงผมที่เขาอัปเดตมาให้เนี่ยน่ารักมากๆน่ารักทุกทรงเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Bookhaven ด้วยนะคะ ที่ทำให้ทรงผมเนี่ยมันได้น่ารักขนาดนี้เลย แต่ถามว่าบ้านอัปเดตไหมตอบเลยว่า เดี๋ยวดูคนเดียว เดี๋ยวเราจะมาลอง ดูนะคะ ว่าบ้านเนี่ยมันอัปเดตหรือเปล่านะคะ ตอบเลยคำเดียวนะคะว่า บ้านนะคะน้องเขาไม่อัปเดตเนาะโอเคไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าเผื่อแบบว่าอาจจะตกแต่งธีมฮาโลวีนอยู่ข้างใน อุ๊ยต้นไม้ฮาโลวีนป่ะ ปกติมันมีไหมครับ
ไม่มี
อืม คือต้อนรับฮาโลวีนมากๆเลยนะคะ ก็น่าจะเพิ่งอัปเดตวันนี้ป้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
อัปเดตมาแล้ว
หรือเปล่า อันนี้นะคะ ใครรู้บอกด้วยเนาะ คือรถก็น่ารักแล้วอ่ะ อืม ขอเรียกว่าทรงผมนี้ น่ารักจริงๆอ่ะ โอ้ยชอบชอบชอบ ชอบมากๆนะคะ ขอบคุณทาง Bookhaven นะคะ ที่ได้ อัปเดตของฮาโลวีนที่สวยมากๆแล้วก็น่ารักมากเลย แต่ว่าของผู้ชายมันมีแค่อันสองอันป้าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า โอ้ย เสียใจแทนผู้ชายเลยอ่ะ เออ ตรงนี้แหละเหมาะสุด I love you โอเคค่ะ บ้านก็มันก็ไม่ไม่มีอะไรมากนี่ใครวะ เฮ้ยก็มันมันแต่งตัวตามกัญญา
จริงเหรอ
อ๋อ นี่กัญญา ลืมไปนึกว่าใคร แล้วก็เจอรูมเมทให้กัญญานะคะ เดี๋ยวเราจะลองอุ้ยมีมีฟักทองอยู่หน้าบ้านค่ะ อ่ะมีฟักทองอยู่หน้าบ้าน ดูสิ น่ารัก โอเค เรานะคะก็จะ ไปดูแอบดูนิดนึงเนาะเผื่อน้องอัปเดตนะคะ บางอย่างเราก็ยังไม่รู้นะทุกคนก็ไม่ต้องมาด่าเรานะเราขอร้อง คือเราก็ไม่รู้หรอก อืม ไม่เล่นแบบนี้มานานมากๆเลย ไปเล่นกับ Free Fire ตลอดเลยค่ะ มัวแต่ไปเล่น Free Fire แล้วก็ละครสั้น Free Fire ก็กำลังจะมาแล้วนะคะ รอด้วย เรากำลังซ้อมละครสั้น Free Fire อยู่อ่ะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กับละครสั้น Free Fire ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะ อุ้ยใยแมงมุมค่ะทุกคน เฮ้ยกันเนี่ยกันเนี่ยเดี๋ยวก่อน เอิ่ม item ใยแมงมุมอันนี้ เนี่ยมันปีนขึ้นมาบนบ้านเราได้อ่ะ ไม่อยากเลยค่ะแบบนี้ เดี๋ยวเราโดนบุกบ้านค่ะ แล้วใน item อย่างนี้แล้วมีคนมาแกล้งเราหรือเปล่าคะ ไม่มีเนาะโอเคไม่เป็นไร ก็ถ้าใครอยากแต่งตัวตามเราก็ไม่มีปัญหานะคะ สามารถมาลอกลอกเลียนแบบตัวเราได้นะคะ เราไม่งกไม่ห่วงนะคะ สามารถมาแต่งตามเราได้เลย ปุ๊บ คือเราโหลดนานมาก เน็ตมันช้ามากเลยอ่ะ อ๋อขอขนมหน่อยได้ไหมคะ ขอขนมหน่อยค่ะ แล้วก็จะใส่ชุดที่แบบ มีสัญลักษณ์ฮาโลวีนเท่านั้นค่ะ คือฮาโลวีนมันไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องใช้ Robux ซื้อเนาะ โอ้ยน่ารักค่ะ ไม่เห็นกับความเป็นฮาโลวีนนะคะ เห็นกับความน่ารัก โอ้ หออันนี้อันเก่านะคะ เป็นฮาโลวีนด้วย ยอดค่ะ อันนี้ก็เคยเป็นเสื้อแบบสีเทาๆเนาะแต่กลายเป็นแบบนี้ก็ยอดค่ะ ว้ายโป๊ว้ายเอ้ยอันนี้ก็สวยมากเลยค่ะ ว้าย อันนี้สวยอะชอบมากๆ อันนี้เป็นกางเกงฮาโลวีนเนาะ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นชุดอุ้ยสวยมากครับ อ๋อทุกคนเราโป๊ฮะ ไม่เป็นไร เราจะอยู่แบบนี้แหละเราจะแก้ผ้า เรา โอ้โห คือชุดที่เขาเตรียมมาให้ก็จะบอกว่าสวยอยู่แล้วนะคะ อุ้ยท้องฟ้าสวยมาก อุ้ย เราไปกดเลยให้มันเป็นอย่างนี้ ขออนุญาตใส่ชุดนี้แล้วกันเนาะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาอัปเดตเรื่องของเสื้อมั่งดีกว่า เผื่อเขาจะมีอัปเดตลายฮาโลวีนมามั่งนะคะอ๋อนั่นไงปุยเป็นขัดคำมาอีกแล้วจ้า เป็นลายเป็นน้อง เสื้อแบบนี้นะคะ โอ้โห น่ารักมากๆ เป็นลายหน้าฟักทองนะ แล้วก็จะมีเสื้ออย่างนี้ อันนี้มันรวมฮาโลวีนด้วยหรือเปล่าคะ คงไม่เนาะ เพราะมันไม่มีสัญลักษณ์ ตัวนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบว่าเหมือนเสื้อฮูดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีชุดแบบนี้ค่ะ น่ารัก เป็นหน้าแบบ สยองอะ สยองมาก สวยอ่ะ ว้าว ก็อัปเดตดีมากๆเลยนะคะ Brookhaven ก็คือรักจริงๆ และจะไม่มีวันลืม map map นี้คือมีบุญคุณกับคนจนๆดีมากๆเลยค่ะ <laughs> กันยาไว้ ก็วันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ แล้วกัญญาบอกว่าจบสุดท้ายก็ต้องมาเป็นแฝดกันนะ ค่ะ <laughs> แล้ววันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะไอเออแล้วก็ชื่ออยู่ข้างหลังนะคะ สามารถไป add กันมาได้เลยนะคะ ไผ่วะ What is this? Who? Who? อ้าว วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย